อ่ะสวัสดียอมยุทธทุกท่านนะครับพบกับผมbabaplayนะครับก็อยู่ในเกมเดิม Where Winds Meet แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตนิดนึงนะครับทุกครั้งที่เพื่อนๆล็อกอินเข้ามาหรือว่าเข้ามาในตัวเกมนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะเจอแบบเจอทุกครั้งแน่นอนผมคิดว่านั่นคือการแนะนำแฟชั่นของเกมนี้ แล้วก็ล่าสุดผมเห็นมีประเด็นดราม่าในฝั่งจีนเรื่องความเซ็กซี่การแบบโชว์เนื้อหนังของตัวละครเพศหญิงนะครับแล้วก็เพศชายนะครับเรื่องของแฟชั่นนะ ก็เนี่ยในรูปนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมว่าตัวละครก็มีโชว์เนื้อหนังนิดหน่อยแต่ว่าชุดล่าสุดอะเท่าที่ผมเห็นแวบๆมันจะโชว์เยอะไปแล้วก็มันไม่เหมาะสมกับอายุตัวละครอะไรประมาณนี้เขาก็เลยดราม่ากันเป็นคนดีขึ้นมาแบบลุกขึ้นมาเลยแบบวัฒนธรรมมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นนู่นนี่นั่นนะครับก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาประเด็นดราม่าเรื่องแฟชั่นนะครับผมมาทำทฤษฎีพิสูจน์ทฤษฎีกันอีกแล้วทฤษฎีที่บวกความมโนไปแบบครึ่งต่อครึ่งเลยก็แล้วกันเพราะว่าผมเข้าใจว่าหลายๆท่านเล่นเกมนี้มันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือการสุ่ม อุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์สวมใส่หรือว่าอาวุธของตัวละครที่ ไม่ว่าจะเปิดกี่กล่องมันก็จะไม่ค่อยได้ของที่ตัวเองเล่นอะสมมติตอนนี้ผมเล่นกระบี่เนี่ยผมถือกระบี่อยู่พอเวลาผมลงดันเปิดกล่องอะเดี๋ยวผมลองกดกระเป๋าในตัวละครให้ดูนะครับเนี่ยพอเวลาเราเล่นกระบี่เนี่ยครับเวลาเราสุ่มไม่ว่าเราจะเปิดกล่องอะไรเพื่อนๆสังเกตนะของทองผมจะไม่ค่อยมีกระบี่แล้วก็ของม่วงก็ยังไม่ค่อยมีกระบี่นะเนี่ยมีกระบี่ที่ผมทำอันนึงเวล56ด้วยนะก็คือเวลแบบเขาเรียกว่าไม่ได้ใช้กันแล้วเพราะเวลมันแบบต่ำไปแล้วนะครับตอนนี้น่าจะ 60-70 กันเนี่ยไม่ค่อยมีกระบี่นะถ้าเทียบกับอาวุธอื่นนะครับจะออกเป็นแบบหม้อเตามีกระบี่มั่งแล้วก็ไม่ตรงสายด้วยผมก็ไม่รู้ว่าได้มาจากอะไรนะแต่ที่สำคัญกระบี่จะน้อยมากถ้าเทียบกับอย่างอื่นอันนี้มี61กระบี่สีม่วงแต่จริงๆอ่ะเราจะต้องมาพิสูจน์สีทองนะครับว่าทำยังไงให้มันออกเขาเรียกว่าสีทองของกระบี่หรือว่าสายที่ตรงนะครับวิธีที่ผมจะทำให้เพื่อนๆดูวันนี้นะครับก็คือผมจะไปลงดันแล้วก็เก็บกล่องแต่ว่าไอเนี้ยผมอยากให้เพื่อนๆไปต่อยอดนะก็คือเพื่อนๆอ่ะไปเอากล่องจากดันสุ่มดันแบบ5คนแบบสุ่มลงกับคนเลยแต่วันนี้ผมจะไปลงดันที่ลงกับบอทแล้วก็เอากล่องกับบอทเนี่ยมาทำให้เพื่อนๆดูว่าถ้าเปิดกล่องกับบอทเนี่ยมันจะได้ของที่ตรงสายของเรามากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะกล่องกับบอทกล่องกับคนมันต่างกันยังไงอ่ะเดี๋ยวผมคลิกให้ดูนะครับเนี่ยดันทดสอบนะอันนี้คือกล่องลงกับคนนะครับมันจะบอกว่าประกอบด้วยไอเทมระดับ61หายากตำนานนะครับเนี่ยหรือมหากาพย์จากชุดที่ระบุแบบสุ่ม1ชิ้นนะครับเนี่ยหายากตำนานนะอ่ะเราไปดูลงกับบอทนะครับกล่องมันจะเปลี่ยนไปแล้วนะสังเกตที่ไอคอนกล่องก็ได้นะครับกล่องมันจะเปลี่ยนไปอ่ะเดี๋ยวลองคลิกดูแล้วก็ได้จำนวนน้อยกว่านะครับเนี่ยได้รับไอเทม61เหมือนกันหายากตำนานหรือมหากาพย์นะแต่มีวงเล็บนะครับใช้คำว่าวงเล็บโอกาสได้รับระดับมหากาพย์จะต่ำกว่าอ่ะเขาใช้คำว่าต่ำกว่าแต่เขาไม่บอกด้วยนะว่ากี่เปอร์เซ็นต์แต่เขาบอกแน่นอนว่าต่ำกว่านะครับถ้าลงกับบอทนะดังนั้นส่วนใหญ่คนเขาก็จะลงกับคนก็คือสุ่มไปลงกับคนหรือไม่ก็ขยันหน่อยก็คือลงไปคนเดียวเลย ก็คือโซโล่เอากล่องคนเดียวเลยก็คือปุ่มนี้กดไปมันจะลงดันด้วยตัวคนเดียวโซโล่แต่จะผ่านไม่ผ่านอันนี้เพื่อนไปลองกันเองนะอันนี้ผมอาจจะไม่ลองให้ดู แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะกดแบบลงกับบอทแล้วก็เอากล่องเนี่ยมาเปิดให้เพื่อนๆดูกับเทคนิคบางอย่างที่จะดูว่าอาจจะได้ของทองไหมแล้วก็ได้ตรงสายไหมถ้าเราทำแบบนี้มันมีโอกาสได้ไหมครับเดี๋ยวผมขอ skip ไปนะผมรู้สึกว่าผมน่าจะลงประมาณ4รอบเพราะว่ามันใช้รอบละประมาณ120อ่ะพลังงานผมมีประมาณ500เนี่ยพลังงานเต็ม500เลยเนี่ยน่าจะใช้ประมาณ120แต่ละรอบนะแต่ว่าถ้ามันเบิ้ลได้200อะไรก็ดีนะครับจะได้ลงเร็วขึ้นประมาณนั้นเดี๋ยวผม skip คลิปไปเลยแล้วก็เอากล่องมาเปิดให้เพื่อนๆดูเลยนะครับไปเดี๋ยวผมไปหากล่องก่อนครับตอนที่ลงดันก็คงไม่ต้องบันทึกอะไรมาให้ดูนะมันไม่มีอะไรน่าดูอยู่แล้วเสียเวลาด้วยเดี๋ยวผมข้ามไปให้เลยครับไป
1 hour later.
สำหรับใครที่ใช้ Lago เพื่อการแปลภาษาไทยนะครับล่าสุดตัวเกมเขาก็ยัง support เหมือนเดิมนะครับเข้ามาก็จะมีให้เลือกแบบแปลโดยแก้ไขไฟล์แต่ว่าไอเนี้ยมีคำเตือนเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะกดเขาจะเตือนว่ามีความเสี่ยงดังนั้นพิจารณาให้ดีก่อนที่จะแบบใช้ฟังก์ชันนี้ครับแต่ว่าถ้าใครไม่อยากเสี่ยงก็มาใช้ฟังก์ชันนี้นะครับก็คือ Translate แบบว่ามันจะแคปหน้าจอเหมือนเอาพวกแอป Google Translate ส่องแปลหน้าจอนะครับแล้วก็แปลเป็นช็อตๆไปนะครับส่วนฟังก์ชันเนี้ยถ้าเพื่อนๆกดใช้นะครับผมแนะนำให้ใช้ ID เด็กหรือว่า ID ที่แบบอยากจะลองเล่นเนื้อเรื่องอย่างเดียวนะครับหรือว่าถ้าใครแบบว่าอยากจะเสี่ยงรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองสายพี่แดกก็สามารถที่จะกดได้นะครับแต่ว่าล่าสุดอะตัวโปรแกรมถ้ากดไอ้นี้ไปแล้วนะครับมันต้องกด boost ด้วยถ้าเราไม่ boost อะมันจะเข้าเกมไม่ได้ในของ Official Version นะครับก็คือของโหลดหน้าเว็บแต่ Steam อะผมไม่ได้ลองอันนี้บอกไม่ได้ส่วนของ Epic ก็เหมือนกันผมไม่ได้ลองก็บอกไม่ได้นะครับว่ามันมีปัญหาแบบนี้ไหมต้องกด boost หรือเปล่านะครับอันนี้ไม่ได้ลองบอกไม่ได้แล้วก็ฟังก์ชันพวกนี้ถ้าจะใช้ได้มันจะต้องเป็นพรีเมียมก่อนนะครับเนี่ยล่าสุดของผมยัง24วันก็คือเดือนละประมาณไม่เกิน120บาทนะครับก็สามารถที่จะมาสมัครได้แล้วก็ถ้าสมัครแล้วก็ใส่พวกโค้ด discount ของสตรีมเมอร์หรือว่าช่องยูทูบเบอร์ช่องอื่นๆนะครับหรือจะเป็นช่องผมก็ได้นะก็สามารถที่จะใส่ส่วนลดไปได้นะครับบ้าๆนะครับก็กดไป redeem ไปมันก็จะลดลงกว่าเดิมอาจจะเหลืออยู่ประมาณสัก3เหรียญนิดๆประมาณนั้นเอาง่ายๆไม่เกิน150บาทประมาณนี้ครับก็สามารถที่จะลองได้หรือว่าใครจะลองแบบไม่เสียสักบาทเลยก็ได้นะถ้าผมจำไม่ผิดก็คือสมัครสมาชิกใหม่หรือว่าใช้อีเมลใหม่ครั้งแรกเขาจะให้ลอง1วันหรือ2วันเนี่ยก็สามารถที่จะไปลองได้นะครับแต่แนะนำว่าถ้าใช้ฟังก์ชันเนี่ย2อันเนี่ยควรจะเป็น ID เด็กนะหรือว่า ID ที่แบบเขาเรียกว่าถ้าโดนแบนหรือโดนอะไรไปก็ไม่เสียดายอันนี้แนะนำให้ใช้ได้แต่ว่าถ้าแบบว่า ID หลักเสียดายหรือว่าเขาเรียกว่าเล่นมานานแล้วเติมไปเยอะแล้วแล้วเพิ่งมารู้เพิ่งมาใช้นะครับแนะนำให้ใช้อันนี้มากกว่าถ้าจะใช้นะถ้าจะใช้นะใช้คำว่าถ้าอยากจะใช้นะหรือไม่ต้องใช้อะไรในโปรแกรมพวกนี้เลยก็ได้นะครับแต่ว่าโปรแกรมนี้หลักๆมันคือโปรแกรมเหมือน Boost VPN นะครับมันก็จะมีหลายตัวไม่ว่าจะเป็นของ Lago หรือว่าจะเป็นของเจ้าอื่นหรือว่าจะเป็นของเจ้าที่ X Official กับเกมนี้ก็มีนะครับถ้าเพื่อนๆไปสังเกตมันจะมีโปรแกรม VPN หลายเจ้ามากแต่ว่าของ Lago อ่ะที่ผมมาแนะนำเพราะว่า1ผมใช้ด้วยตัวเอง2เขามา support ก็เลยเอามาแนะนำมีเหตุผลแค่นี้ครับก็คือตรงๆที่เหลือก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยอยากจะใช้ไม่ใช้หรือว่าจะใช้เจ้าไหนอะไรก็ตามสบายเลยครับแล้วก็ถ้ามันมีปัญหาอะไรถ้าผมเข้าเกมไม่ได้ผมโดนแบนหรือนู่นนี่นั่นอะไรผมจะมาบอกเพื่อนๆแน่นอนครับเดี๋ยวมาทำคลิปความคอนเทนต์แน่นอนว่าโดน ว่าเข้าไม่ได้อะไรเงี้ยผมจะมาทำแน่นอนนะเพราะส่วนตัวก็ใช้เองแล้วก็เห็นหลายๆคนที่เขาใช้ในโหมดออนไลน์นะไม่ว่าจะเป็น PVP ลงดันอะไรเนี่ยเขาบอกว่าก็ช่วยลด ping ระดับหนึ่งแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ในโหมดออนไลน์อยู่แล้วเท่าที่ผ่านมานะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยอาจจะต้องได้ใช้เพราะว่าถ้าผมเล่นภาษาไทยแล้วมันต้องกด boost อะยังไงพวกโหมดออนไลน์ถ้าผมเข้าไปไม่ว่าจะเป็น PVP ลงดันกับเพื่อนยังไงมันก็จะได้อานิสงส์จากการ boost นี้แน่นอนส่วนใช้ไปสักพักจะโดนแบนไม่โดนแบนโดนนู่นโดนนี่นั่นเดี๋ยวถ้ามีปัญหาอะไรจะมาทำคอนเทนต์บอกกันอีกทีแน่นอนครับโอเคประมาณนี้ครับสำหรับโปรแกรม Lago นะครับอ่ะกดทีละรอบจะใช้180ก็น่าจะสัก3รอบ 2-3 รอบได้นะมาเดี๋ยวผมกดรับไปนะ12 กล่องนะ
1 hour later.
อ่ะผมสะสมกล่องจากดันที่ลงกับบอทมาน่าจะครบพลังงาน500แล้วนะครับไอ้นี่คือ worst case หรือว่าเคสที่แบบคุณสามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเองแน่นอนโดยที่ไม่ต้องพึ่งคนอื่นไม่ต้องไปลงดันกับคนอื่นไม่ต้องไปตีสุ่มไม่ต้องไปดราม่าอะไรทั้งนั้นคุณสามารถเล่นได้ตัวคนเดียวแน่นอนแล้วก็หาของมาทำสูตรนี้ได้แน่นอนอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าสูตรนี้คืออะไร ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเวลาเปิดกล่องแล้วมันไม่ได้ของที่ตัวเองแบบใส่นะครับอย่างเช่นผมเล่นกระบี่อ่ะมันไม่ค่อยออกกระบี่ใช่ไหมก่อนที่เพื่อนๆจะเปิดวิธีง่ายๆเลยครับเพื่อนๆไปใส่อาวุธอื่นก่อนไอ้นี่คิดแบบโง่ๆง่ายๆเลยไปใส่อาวุธอื่นก่อนหรือไม่ก็ถอดออกก็ได้แต่ถอดออกอ่ะถ้าเพื่อนๆคิดว่าสมมุติเราใส่กระบี่แล้วมันทำให้เรามีโอกาสออกกระบี่น้อยสุดใช่ไหมครับแสดงว่ามันรู้ว่าเราใส่กระบี่อยู่มันก็เลยไม่อยากให้เราได้กระบี่อ่ะดังนั้นเราไปใส่อาวุธอื่นถ้าเราไม่ใส่อะไรเลยอ่ะสมมุตินะครับมันก็จะสุ่มหมดใช่ไหมแต่ถ้าเราใส่พัดสมมุติอาวุธเนี้ยผมไม่ได้เล่นอยู่แล้วอ่ะผมใส่อันนี้ไปก่อนเลยอ่ะนี่แล้วก็ห้ามใช้ศิลปะการต่อสู้แค่ใส่ไปนะครับอ่ะแล้วก็ผมไปใส่หม้อเตาสมมุติผมไม่ได้เล่นหม้อเตานะอ่ะเดี๋ยวผมเลือกกระบี่อันนึงก่อนแล้วก็ไปใส่หม้อเตานะครับ อ่ะแล้วก็เลือกห้ามใช้ศิลปะการต่อสู้ อ่ะผมใส่พัดกับหม้อเตานะครับแล้วผมจะกดดูว่ามันจะออกกระบี่มากแค่ไหนหลังจากที่ผมแบบว่าใส่พัดและหม้อเตาแล้วเป็นการหลอกเกมนะว่าไอเนี้ยผมเล่นหม้อเตากับพัดเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าผมใส่อะไรมันจะไม่ออกไอ้นั้นใช่ไหมอ่ะเนี่ยผมหลอกให้ดูนะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมจะกดกล่องที่ได้จากการลงกับบอทนะครับทีละ5นะกดให้ดูนะแล้วก็เลือกสายแต่เพื่อนๆต้องจำสายที่ตัวเองเล่นให้ได้นะว่ากระบี่มันอยู่สายไหนนะครับแล้วก็ถ้ามันไม่ขึ้นว่าแนะนำเลยแสดงว่าไม่มีวิชาของอาวุธนั้นๆแต่ว่าอันนี้เป็นเงื่อนไขถัดไปให้เพื่อนๆไปแบบทดลองกันเองก็ได้นะครับก็คือใส่วิชาไปด้วยให้มันขึ้นเลยคอมเมนต์บางกล่องแล้วกันแล้วก็ไปเปิดอีกกล่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนี่ทีละ5นะว่าจะได้กระบี่ไหมนะป๊อป อ่ะก็ยังไม่ได้นะครับแต่ว่าได้สนับแข้งได้พวกประดับอย่างอื่นนะก็ถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จนะครับอ่ะลองดูอีกทีนะครับทีละ5นะว่าจะมีอาวุธกระบี่ออกมาไหมนะครับปมกระบี่แล้วนะกระบี่แล้วนะออกมาอันนึงแล้วนะเพราะว่ารอบนี้ผมจะโฟกัสที่อาวุธนะเพราะว่าของประดับมันเหมือนจะได้อยู่ปกติแล้วนะครับขอโฟกัสที่อาวุธนะกระบี่มาแล้วนะครับอันนึงนะอ่ะลองอีกทีนึงนะครับนี่ ว่าจะได้กระบี่ไหมนะครับอ่ะ อันนี้ไม่ได้นะแต่ได้พวกอุปกรณ์สวมใส่นะครับก็คือหมวกแล้วก็ถุงมือนะครับเกาะมืออ่ะลองกดอีกทีนะครับกระบี่ได้มาอันเดียวเองนะครับ มันมีประโยชน์ไหมที่จะทำแบบนี้อ่ะได้ของทองมาเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้กระบี่สีม่วงหรือสีทองนะแต่ไปก็ได้กระบี่สีฟ้านะครับอ่ะก็ข้ามไปนะครับนี่ได้ของทองเหมือนกันนะอันนี้ก็คือใช้พลังงาน500กับกล่องดันที่ลงกับบอทเลยนะครับนี่ ก็ไม่ได้กระบี่นะครับแล้วก็ไม่ได้ของทองด้วยนะข้ามไปนะครับอ่ะ ก็7กล่องสุดท้าย ก็ไม่ได้กระบี่นะครับแสดงว่าไม่ได้เกี่ยวนะมันเกี่ยวที่ดวงแล้วผมรู้สึกมันจะเกี่ยวที่ดวงแล้วไม่ว่าคุณจะใส่อาวุธอะไรมันก็ไม่เกี่ยวนะครับอ่ะ2กล่องสุดท้าย อ่ะก็ไม่ได้กระบี่นะครับแสดงว่ามันอยู่ที่ดวงจริงๆผมพิสูจน์ให้แล้วว่าถึงแม้คุณจะใส่อาวุธสลับกันหรือจะถอดอาวุธอ่ะใครจะลองถอดอาวุธก็ได้นะครับผมไม่แน่ใจว่าสามารถที่จะถอดได้ไหมนะครับแต่ก็เหมือนจะไม่มีผลว่าจะออกของที่ตรงกับที่เราต้องการหรือเปล่านะครับนู่นนี่นั่นแต่ว่าผมอ่ะยังใช้วิชาของกระบี่อยู่ไงเกมมันอาจจะรู้ว่าผมยังใช้วิชาของกระบี่เนี่ยถ้ากดเข้าไปนะครับถ้าสังเกตเลเวลวิชานะเห็นไหมมันยังอยู่ที่กระบี่ไง อาจจะต้องไปรีให้เป็นเลเวล1อะไรหรือเปล่าแบบนี้อันนี้คือจุดประกายนะครับจุดไอเดียว่าให้ไปลองทำกันดูเผื่อมันจะออกของตรงสายมากยิ่งขึ้นแต่ผมจะบอกว่าไอ้ของพวกเนี้ยไอ้สิ่งที่ทำไอ้คอนเทนต์บ้าบอคอแตกอะไรประมาณเนี้ย มันทำได้แค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นครับเพราะสุดท้ายแล้วพอเกมมันอัปเดตไปเดี๋ยวเกมมันก็จะมีระบบให้เพื่อนๆทำของง่ายอยู่แล้วก็คือส่งเขาเรียกอุปกรณ์ที่เอาไว้อัพแบบออฟทองได้เลยอัพตรงสายได้เลยรีออฟได้เลยอะไรประมาณนั้นคอนเทนต์พวกนี้มันก็เลยเป็นคอนเทนต์ประมาณว่าเหมือนแค่ช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็เป็นคอนเทนต์แบบไปเรื่อยหาอะไรทำไปเรื่อยประมาณนั้นส่วนจะได้จริงไม่ได้จริงอันนี้เป็นความเชื่อเป็นการพิสูจน์หลายๆทฤษฎีหลายๆเงื่อนไขนะครับแนวหาทำประมาณนั้นแต่ที่แน่ๆเมื่อกี้ถ้าผมจำไม่ผิดกล่องที่ลงกับบอทนะครับมันมีโอกาสได้ของทองเนี่ยได้ของทองนะครับเนี่ย2ชิ้นนี่น่าจะมาจากกล่องที่ลงกับบอทนะแต่ถ้าผมลงกับคนน่ะเปิด500แต้มเมื่อกี้ผมคิดว่าน่าจะได้ประมาณเท่าหนึ่งใช้คำว่าเท่าหนึ่ง ก็มโนนะครับใช้คำว่ามโนว่าถ้าลงกับบอทอ่ะมันจะมีโอกาสได้ของน้อยลงประมาณครึ่งหนึ่งแต่ไม่น่าจะใช่ 3-4 เท่าน่าจะแบบครึ่งหนึ่งอ่ะส่วนถ้าลงกับคนจะมีโอกาสได้ของแบบมากกว่าครึ่งหนึ่งเหมือนกันประมาณนี้ก็มันอยู่ที่เพื่อนๆแล้วกันว่าจะลงกับคนหรือลงกับบอทและก็ที่สำคัญอ่ะก่อนจะจากกันไปที่สำคัญนะครับคุณสามารถที่จะลงดันแบบโซโล่ได้ก็คือเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นดันที่ลงกับคนนะคุณสามารถที่จะกดเข้าสู่โดยตรงก็คือเข้าไปคนเดียวก็ได้ครับก็คือไปโซโล่กับบอสเลยถ้าคุณผ่านคุณก็น่าจะได้กล่องเลยประมาณนั้นนี่ทำให้ดูแล้วครับสามารถกดเข้าไปคนเดียวได้นะแต่จะผ่านไม่ผ่านโซโล่บอสเนี่ยอีกเรื่องนะใช้คำว่าอีกเรื่องถ้าผ่านก็แสดงว่าเหมือนคุณลงดันสุ่มเลยคนเดียวแต่ส่วนใหญ่อาจจะยากครับเพราะว่ามันมี mechanic บังคับตายเยอะแยะมากมายดังนั้นก็ลองพิจารณากันดูสำหรับสายโซโล่แล้วมันมีแนวทางมันมีรูปแบบให้คุณเล่นเยอะแยะมากมายครับอ่ะก็ประมาณนี้กับคอนเทนต์บ้าบอคอแตกสายมูสายมโนกันไปสำหรับการเอากล่องเอาพลังงานมาผ่านเล่นเอากล่องมาสุ่มมาเปิดให้ดูว่าพลังงาน500เอากล่องบอททั้งหมดได้อะไรมั่งได้ของตรงสายไหมได้ของทองไหมอันเนี้ยก็เปิดให้ดูแล้วสำหรับเกมนี้นะครับ Where Winds Meet นะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ทำคอนเทนต์สนุกสนุกสายมูไปเรื่อยนะครับหาเขาเรียกว่า หาทำใช้คำว่าหาทำไปเรื่อยได้ประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์ยังไงไม่รู้แต่ว่าอยากทำอยากลองอยากพิสูจน์ให้ดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าลองทำแบบนี้หรือว่ากดแบบนี้สำหรับเกม Where Winds Meet ครับโอเคแล้วเจอกันใหม่ครับไปแล้วบ๊ายบาย